นะครับ หลังจากนั้นพิธีกรทางสงฆ์นะครับก็คือคุณอดิศักดิ์สงวนศักดิ์สันตินะครับซึ่ง ได้เกียรติมาเป็นพิธีกรนะครับมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับนายกองใหญ่ พงศักดิ์วันธนานะครับเป็นผู้จัดอำเภอเป็นผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาแดนอำเภอกิ่งอำเภอนะครับ
ผมนายบทดีสมศักดิ์พรหมมา รองผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดน่านที่หนึ่งผู้บังคับกองผสม สองร้อยห้าสิบสอง นาย มาเพื่อกระทำพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากอง
นายกองเอกปริญญาปานทอง
โฆ สังฆังนะมามิ ครับ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะเตตังยัตตาริ สานิ เป็นเนเมนานาติธรรมวิตินา ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคล กันเตสุนันตาวิติน จิตวามุนินโทตันเตชะสาภ
ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดน่าน ประเทศไทยได้ตราพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จัดตั้งกองอาสารักษาดินแดนขึ้น การป้องกันประเทศชาติในสถานการณ์สงคราม ปัจจุบันเป็นหน้าที่ของประชาชนพลเมืองทุกคน ที่จะต้องร่วมมือให้การช่วยเหลือ และจะต้องได้รับอาสารักษาดินแดนจังหวัดน่าน จึงได้กำหนดกระทำพิธีชุมนุม ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักที่เสียชีวิต ปัจจุบันนี้ถึงแม้ภัยคุกคามจากการสู้รบของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จะหมดไปแล้วก็ตาม
กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอปัว และกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอกองอาสารักษาดินแดนจำนวน ยี่สิบเก้า นาย หนึ่ง นายหมู่ใหญ่เจริญสิทธิการ นายหมู่ใหญ่สนิทยศอาลัย นายหมู่ใหญ่สมมาตรเมฆตั้ง เด็กหญิงทันชนกจิตอารี เด็กชายพลหา
ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน
ผู้ได้รับทุนการศึกษาของแม่บ้านมหาดไทย และทุนสนับสนุนเพิ่มเติมจากกาชาด นายจารุพงศ์สุทธิใส นางสาวรัชดาพรสัตยะ เด็กหญิงนงรักแก้วใหม่ นายวรพงษ์แสงน้อย
อ่า
เด็กชายรังสฤษดิ์ชัยจริม
ตั้งใจเรียน นะครับ นายกองเอกปริญญาปานทอง ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จากยอมตาย เพื่อรักษาดินแดน ของศาสนารักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ จักไม่ข่มเหงข้าพเจ้า จักเป็นผู้มีระเบียบวินัย ขอให้ท่านจงภาคภูมิใจเถิดว่ารัฐบาลและทุกภาคส่วนของสังคมยังตระหนักถึงคุณค่า